ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมนะครับในรายการ TACastGameZ Channel วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องแคคตัสเนี่ยครับ แคคตัสนี่ดูเหมือนจะทำง่ายใช่ไหมครับ แต่ว่ามันทำง่ายครับ ฮะ โอเค ถึงการรีวิวนะครับ ไอ้แคคตัสเนี่ย มันจะสูงถึง3บล็อกนะครับ พอถึง3บล็อกเสร็จมันจะถูกก้อนหินนะครับ แล้วก็เด้งแบบนี้ครับ แปะ แล้วก็จะลงแม่น้ำลำธารนะทุยไม่ใช่ บางทีก็ลงข้างหลังนะมาวนมาเก็บก็ได้นี่ ลงแม่น้ำเสร็จ แปะ แทะจะลงนี้นะ แล้วก็มันลงร่องนี้นะครับก็ปึ๊บ ปึ๊บมาแบบนี้นะ นี่ นี่ก็หล่นมาแล้วนะ โอเค ผมทำเป็น2ชั้นนะครับ แบบนี้ก็ง่ายๆนะ โอเค นะฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่เปลืองเนื้อที่นะครับ โอเค โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ ปิดไปได้ เด็กปิดได้ละ